I personally love this question. Strength and weakness. จุดแข็งจุดอ่อน I feel like it shows so much of your intellect when answering these questions. เวลาตอบคำถามนี้เป็นคำถามที่สำหรับน้าแบบรู้สึกว่ามันเป็นคำถามตัดสินได้เลยเนาะ ถ้าตอบได้ดีก็คือแบบเข้ารอบไปเลยจ้าดูฉลาดเลย แต่ถ้าตอบแบบกลางๆก็โอเค next question นะคะ เป็นคำถามที่มันบอกอะไรเกี่ยวกับเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆ That's why in this video let's start with maybe what might be uh, easier but not so easy is what is or what are your strengths นะคะ จุดแข็งของคุณคืออะไรก็เหมือนจะตอบง่ายนะ แต่ว่าก็ยังไม่ง่ายขนาดนั้น <laughs> นะคะให้เรายังมีอะไรได้เรียนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูเป็นสเต็ปกันเลยนะคะ ถ้าปกติเนาะอันนี้มันมักจะมาด้วยกันนะคะ หรือว่าถ้าถามแยกก็อาจตอบแยกไป แต่ถ้าเกิดสมมติเขาถามจุดแข็งจุดอ่อนพร้อมกันเนี่ยจริงๆมันก็มี tips นิดนึงว่าเราอาจจะอยากตอบอะไรที่มันเป็น weakness ก่อนอ่าข้อจุดที่ต้องพัฒนาก่อนแล้วค่อยแบบจบด้วยจุดแข็งเพื่อให้มันดูแบบเหมือนจบแบบอลังการจบแบบดีอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาถามแยกหรือว่าเขาถามไปด้วยกันเนาะ ทีนี้ถ้าเขาถามว่า what are your strengths ก่อนเดี๋ยววิดีโอเนี้ยเราโฟกัสในส่วนของจุดแข็งของเรากันก่อนเนาะหรือว่าเออสิ่งที่เราทำดีๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวิธีการตอบอันนี้โอ้โหเดี๋ยวเราจะต้องแบบย้อนกลับไปดูตอนที่เรา research กันทุกคนจำได้ไหมคะ เตรียมข้อมูลกันเนาะว่า company นี้ organization เนี้ยเขาหาคนแบบไหนเขาอยากให้เรามีเขาให้ความสำคัญกับ strength แบบไหนนะคะ แล้วเราก็เลือกดึงออกมาให้มันเหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นสเต็ปแรกก่อนเลย เดี๋ยวเราจะดูกันไปลงลึกแต่ละอันเนาะ มีประโยคอะไรใช้ยังไงได้บ้างนะคะ แต่อย่างแรกค่ะ there are gonna be three steps นะคะ เดี๋ยวมันจะมีสามสเต็ป สเต็ปแรกก่อนเลยนะคะ สามารถที่จะ identify อืม identify คือเลือก strength ที่เหมาะกับงานนั้นด้วยนะ เป็นเราด้วย แล้วก็เหมาะกับงานนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่า job description หรือตอนที่เรา research เกี่ยวกับเกี่ยวกับองค์กรเนี้ยนะคะ มันอะไรที่เขาน่าจะ prioritize สูงๆ แล้วก็เป็นตัวเราด้วยเนี่ย แล้วเราก็เอามา tailor ให้มันเหมาะกับคำตอบนั้นๆ อันนี้คือสเต็ปแรกคือเลือกก่อนนะคะ การเลือกก็สำคัญ strength ของเราเราอาจจะมีหลาย strength ก็ได้นะคะ เลือกอันที่น่าจะเหมาะกับ job อันนั้นมากที่สุดนะ ต่อไปนะคะ คือการที่เรา elaborate คือไม่ใช่บอกว่าแบบ อ่ะ อันเนี้ยแล้วก็จบแล้วนะคะ ว่าอ่ะ my strength is my is my adaptability จบ my strength is my um, resilience จบนะคะ แต่อธิบายนิดนึงว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับงาน แล้วมันมีผลยังไง มันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ และสเต็ปสุดท้ายค่ะ validate จริงหรือเปล่านะคะ มีหลักฐานเนาะ มีตัวอย่างให้เขาเห็นว่า แล้วไอ้ strength แบบเนี้ยมันมีผลกับงานอย่างไร มีหลักฐานไหมว่าทำงานออกมาแล้วมันช่วยให้งานดีขึ้นแบบนี้แบบนี้นะคะ เราจะมาเหมือนให้ proof ให้ evidence ในส่วนสุดท้ายด้วยนะคะ เราจะไม่พูดจบแค่ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยจบแล้วนะคะ เราดีอย่างเงี้ยจบแล้ว แต่ว่ามีขั้นมีตอนของมัน เดี๋ยวพาไปดูลงลึกทีละ step นะคะ step แรกก่อนเลยคือการ identify identify นะคะ คือการอาจจะเลือกเนาะ แล้วแต่ว่าเราอยากพูดกี่อันนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าอันอันเดียวเลยหลักๆเลยเนี่ยนะคะ เราอาจจะ list ออกมาก่อน ถ้าจำได้คือที่เรา list ออกมาเพื่อ match อยู่แล้วเนาะ ให้เหมาะกับ role นั้นให้เหมาะกับ company นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลองเลือกอันที่เราคิดว่าน่าจะมีผลกับการตัดสินใจเขามากที่สุดเอาเงี้ยนะคะ แล้วก็เลือกที่ตรงนะคะมา ทีนี้วิธีการบอกว่านี่ค่ะคือ strength ของเรานะคะ พูดได้ในหนึ่งประโยคนะคะ สามารถใช้ประโยคแบบนี้ได้ค่ะ I am บวกกับ adjective ค่ะ adjective ก็อาจจะเป็น patient adaptable determined อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคำที่แสดงถึงลักษณะนะคะ หรือจะบอกว่าเรามีเนาะ มีคุณสมบัติอะไรบางอย่าง I have leadership I have critical thinking skills นะคะ ฉันมีอะไรบางอย่าง อันนี้จะใช้เป็นคำนามนะคะ My greatest or one of my greatest strengths นี่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้ดูว่ามีหลายอันก็บอกหนึ่งใน <laughs> หนึ่งใน strength ที่ดีที่สุดของเราคือนะคะ แล้วก็เลือกมาพูดเนาะ one of my key ก็ได้นะคะ key strengths นะคะ strength หลักของเราเนี่ยคือนะคะ แล้วก็บวกด้วยคำนามอะไรบางอย่าง การความความสามารถในการ การทำแบบนี้แบบนี้นะคะ I pride myself on my ability to ทำอะไรบางอย่างนะคะเออ pride myself คืออะไร ฉันภาคภูมิใจในตัวเองนะคะเอ่อในเรื่องของการความสามารถในการอะไรบางอย่างนะคะ in my ability to communicate ability to analyze data ability to manage people ว่ากันไปแต่ตามด้วยคำที่เป็น verb ได้เลยนะคะ แล้วก็ I would like to think that I am ถ้าอยากให้ดูแบบว่า ก็ไม่ได้อยากชมตัวเองจนเกินไป <laughs> ก็จะมีประโยคอะไรแบบนี้ที่น่าสนใจ เช่น ฉันคิดว่าตัวเองอยากจะเชื่อนะ อยากจะคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้ เอ๊ะ ดูเหมือนทำตัว แต่ว่าจริงๆก็นั่นแหละค่ะ ฉันก็ไม่ธรรมดา <laughs> I would like to think that I am um I am a natural leader. I would like to think that I am um, flexible. อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามด้วย adjective เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะตามด้วยคำนามโดยมี a and อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคืออาจจะไม่ต้องบอกว่าฉันเป็นแบบนี้แต่ให้ดูเหมือนกับอ่าไม่ arrogant เกินไปนะคะไม่ดูแบบอ่าว่าเองเออเองหรือเปล่านะคะก็จะมีคำที่เป็นประโยคบอกว่าเหมือนเราได้รับ feedback คนอื่นเป็นคนบอกว่าเราเป็นอย่างนี้นะคะก็คือ feedback I consistently receive is on my strong ability to นะคะเออ feedback ที่เราได้รับบ่อยๆ เป็นประจำเนาะแบบ consistently คือเป็นสม่ำเสมอเลยนะคะที่เราได้รับตลอดเลยก็คือด้วยเอ่อคือความสามารถที่เข้มแข็งเหรอ ความสามารถแบบเด่นๆของฉันเลยอะในการทำอะไรบางอย่างนะคะ Or in past performance reviews, a highlight has been mine นะตอนที่แบบมี performance review ที่ที่ทำงานปกติเนี่ยของเก่าเนี่ยคือเหมือนเหมือนมีหลักฐานนิดนึงเนาะ highlight ในนั้นเลยก็คือ Strength อะไรบางอย่างของเรานะคะ Throughout my career, supervisor have often often commented on my นะคะเช่นโอ้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยอาชีพการงานมาเลยนะคะ supervisor คนที่เราทำงานด้วยหัวหน้าทั้งหลายเนี่ยมักจะคอมเมนต์หรือว่าจริงๆแล้วมักจะชมมาแหละนะมักจะคอมเมนต์เรื่องแบบความสามารถในการตึ๊ดๆของเรานะคะหรืออ่ะมี feedback แล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องของแบบไม่ได้พูดว่าฉันเก่งฉันดีแต่ว่าฉันชอบนะคะเป็น passion เนาะพอ passion อะไรที่มันมีความแบบ passion อยู่ในนั้นมันก็เป็นการบอกบอกไปไกลๆว่าฉันทำได้ดีอะเนาะนะคะ What I love doing and consider a strength is นะคะสิ่งที่ฉันชอบและฉันรู้สึกว่ามันเป็นฉันพิจารณาหรือฉันคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของฉันก็คือสิ่งนี้สิ่งนี้ I'm deeply passionate about X นะคะเรื่องอะไร I'm deeply passionate about education. I'm deeply passionate about uh, customer relationship, and this drives my strength to in uh, relationship building อะไรก็ว่ากันไปนะคะอันเนี้ยฉัน passionate เกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็มันก็เลย drive my strength ก็เลยทำให้ฉันมีจุดแข็งในเรื่องอะไรบางอย่างอืมนะคะซึ่งทุกคนจะสังเกตว่าโหมันมีหลายรูปแบบคำที่เราสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็มี strength อะไรบ้างนะคะอันนี้ลอง list มาให้เผื่อแบบเอออันไหนที่เข้ากับเราก็เอาไปใช้ได้ หรือถ้ามีของเราอยู่แล้วก็เอาไปเอาเอาของเราได้เลยนะคะจริงๆคำที่มันรูปแบบเนี่ยเป็นได้หลายรูปแบบ แบบแรกคือเป็นคำนามค่ะ คือการความหรือคุณสมบัติอะไรบางอย่าง อันเนี้ยถือเป็นคำนามเนาะ trustworthiness my ability my ตึ๊ดๆอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นคำนามเนาะ trustworthiness ความน่าเชื่อถือเนาะ adaptability หรือเชื่อถือได้นะคะ adaptability adaptability ก็คือความสามารถในการปรับตัว creativity นะคะก็คือเป็นความคิดสร้างสรรค์เนาะ versatility ก็คือโอ้ได้หลากหลายเลยค่ะ อันนั้นก็ทำได้ อันนี้ก็ทำได้นู่นนี่นั่นนะคะ leadership นะความเป็นผู้นำ management skills นะคะทักษะในการ จัดการนะคะ people skills ถ้ามันเป็นงานที่มันต้องให้ความสำคัญ อันเนี้ยเราต้องเลือกเนาะว่าเป็นตัวเราจริงๆ be genuine about it it should be your strength but how do you match that to the role ก็เลือกที่มันเหมาะกับ role นั้นๆด้วยนะคะ analytical thinking มีความคิดวิเคราะห์นะคะ ability to work under pressure นะคะก็คืออการทำงานบนภายใต้ความกดดันที่เก่งมากอ่านะคะอันนี้เป็นในลักษณะของคำนามที่เป็นคุณสมบัติ แต่เราก็สามารถใช้อธิบายเช่น I am a someone นะคะ um, I like to think that I am a someone นะคะอย่างเช่น team player I'm a team player แต่ต้องมี article เนาะส่วนใหญ่แล้วถ้า I am นะคะสมมตินะ I am a or I would like to think that I am ต้องมี a an หรือ the เสมอนะคะเช่น I am a team player I am a quick learner I am a skilled communicator I am a problem solver นะคะเราเป็น team player ที่ดีอ่าเป็นผู้เล่นในทีมที่ดีนะคะถ้าเกิดเป็น company ไหนที่เขาเน้นเรื่อง collaborative effort อะคือต้องทำงานร่วมกันได้เก่งเนี้ยเราก็อาจจะยกคืออันนี้ขึ้นมานะคะ quick learner เราเรียนรู้ไวนะคะเราเป็นคนที่พูดคุยแบบ สื่อสารได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นนักแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นผู้เป็นการไอเป็นผู้เป็นคนที่อะไรบางอย่างเนาะเป็นนักแก้ไขปัญหาเป็นนักเรียนรู้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็น person noun นะคะซึ่งส่วนเนี้ยนะคะเราสามารถที่จะใส่คืออย่างเงี้ยจริงๆมันคือการเลือก word choice ที่ดีเนาะเช่นสมมติว่า I'm friendly อย่างเงี้ยเป็น strength ไหมก็เป็น strength นะแต่ปรับนิดนึงเปลี่ยนจาก friendly มาเป็น I'm a good team player อ่าฉันเป็นผู้เล่นในทีมที่ดี คนละเรื่องเลยนะคะ impact ต่างเลยนะคะหรือ I'm talkative <laughs> talkative คุยเก่งค่ะแต่ว่าปรับคำนิดนึง skill communicator ฉันเป็นคนที่สื่อสารได้เก่งมีทักษะในการสื่อสารต่างกันไปเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะถ้าเป็น adjective I am แบบไม่มี a and the ค่ะมันจะเป็น I am flexible I am resilient นะคะ uh, I am dedicated มุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ detail oriented I am detail oriented คือฉันเป็นคนแบบลงรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะใช้ในลักษณะของ adjective จริงๆมีให้ดูอีกเยอะเลยค่ะเราทำเป็นตารางไว้ให้เนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดชีทชีตมาให้มันจะมีออกมาเป็นตารางเลยทุกคนสามารถเปิดเข้าไปดูแล้วก็ลองดูว่ามีอันไหนน่าสนใจหยิบไปใช้ได้เลยหรือถ้ามีคำของตัวเองอยู่แล้วก็เลือกอันที่เป็นเราและเหมาะกับ job มากที่สุดพูดรอบที่สามสิบหกแล้วนะโอเคจะไม่พูดซ้ำแล้วนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ step แรกคือเลือกและเลือกว่าจะพูดถึงสิ่งนี้ต่อไปต้องให้คำอธิบายด้วยนิดนึงเนาะว่าไอไอที่เราบอกว่า what do you mean by flexible what do you mean by quick learner มีคำอธิบายให้สักนิดหนึ่งว่ามันเกี่ยวกับยังไงกับงาน อ่านะคะ how does it impact the work? How does it manifest at the work นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราสามารถอธิบายให้คำอธิบายเพิ่มเติมว่าเช่นนะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะเราอยากที่จะใส่ความ specific ลงไปค่ะว่ามันมีผลมันดียังไงมันมีผลอะไรนะคะถ้าไม่อยากให้มันดูแบบโอ้ฉันนู่นนี่นั่นดูแบบฟังแล้วมันดูแบบโอ้ยทำไมประโยคมันดูแบบโม้โม้ยังไงไม่รู้ลองใส่ประโยคแบบนี้เข้าไปก็ได้ค่ะ I was able to นะคะฉันสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ I learned from ตึ๊ดตึ๊ด and successfully มันทำให้ I learned from my experience, I learned from my mistake, I learned from my supervisors อะไรก็ว่ากันไปฉันเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ทำแบบนี้ได้อ่านะคะหรือเนี่ย passion driven นะคะคือฉันชอบอะฉันก็เลยมันก็เป็นการบอกไกลๆว่าฉันทำได้ดี I love to do something something or I enjoy the process of doing something นะคะมันคือการบอกว่าฉันชอบในสิ่งนี้นะคะฉันชอบที่จะทำแบบนี้แล้วมันก็เลยออกมาดีนะคะอ่ะและ step ที่สามคือการ validate อันนี้คือ key เลยค่ะอันนี้คือจุดที่จะทำให้เราแบบเนาะแตกต่างออกมาเลยคือมันไม่พูดลอยๆอะค่ะคือการ validate ให้เห็นว่าเฮ้ยที่เราพูดไปเนี่ย strength ของเราเนี่ยมันมีผลกับงานจริงๆนะคะคือการให้ evidence or example that shows the strength in action ทำให้เห็นเลยว่า strength ของเราเนี่ยมันมันมีหลักฐานอยู่นะว่าทำได้ดีแล้วเออเกิดเป็นเกิดผลแบบนี้นะคะ quantifiable ได้ยิ่งดีคือถ้ามันแบบออกมาเป็น number ได้เป็นแบบรางวัลได้เป็น feedback ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะอ่ะทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวดูตัวอย่างแบบเต็มๆเนาะว่าถ้าคนคนหนึ่งจะตอบทั้ง identify elaborate validate สาม step รวมกันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ number one sales manager อันนี้เป็นตัวอย่างแรกค่ะ sales manager อ่ะเอาประโยคเมื่อกี้เนาะ I would say one of my greatest strengths ยังมีอีกเยอะนะคะแต่ว่าอันนี้แค่หนึ่งอัน <laughs> One of my greatest strengths is my ability to foster relationships นะคะอ่าก็คือความสามารถที่จะ foster อันนี้ใช้เป็น verb ได้เลยเนาะ foster relationships แบบในการสร้างความสัมพันธ์นะคะ I believe that sales isn't just about numbers, it's about trust แน่คำคมมาแล้วหนึ่งฉันคิดว่า sales เนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับแค่ตัวเลขอย่างเดียวอ่ะมันเกี่ยวกับความเชื่อใจอืมนะคะอันนี้ทุกคนสามารถเอารูปประโยคไปปรับใช้ได้เลยเนาะ I believe that ตึ๊ดตึ๊ด isn't just about ตึ๊ดตึ๊ด but about ตึ๊ดตึ๊ดเช่น I believe marketing isn't just about numbers, it's about understanding นะ I believe that um, customer service isn't just about <laughs> numbers, it's about Empathy อะอะไรประมาณเนี้ยก็เอามาใส่ได้เลยว่าอะไรที่เป็น value สำหรับเรานะคะ หยิบไปใช้ได้เลย So my approach is to understand clients' needs deeply and offer solutions that are tailored to them นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีของฉันมันคือการเข้าใจลูกค้าแบบ deeply เลยอย่างลึกซึ้งนะคะแล้วก็ให้ solution หรือให้ให้ offer ในในสิ่งที่เขาแบบถูกจัดมาเพื่อเขาโดยเฉพาะอ่า validate แล้วมันมีผลยังไงนะคะ This approach resulted in a twenty percent increase in client retention at A B C Company, and many clients have personally expressed their appreciation for the genuine relationship we have built. ถ้าเกิดสมมติเนี่ยเรากำลังสมัครในในใน position ของ sales เงี้ย อันนี้ก็จะเป็น asset มากๆเนาะเขาบอกว่าเนี่ยซึ่งวิธีการทำแบบนี้คือการเข้าใจลูกค้าจริงๆ แล้วก็เลือก tailor อะ solution ที่เหมาะกับลูกค้าเนี่ย มันทำให้เกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ client retention คือเรายังคงแบบ client ยังคงอยู่กลับมากลับมาซื้อเราเนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็หลายคนก็แบบพูดออกมาเป็น feedback ชื่นชมออกมาเลยว่า เฮ้ยเขาแบบรู้สึก appreciate relationship ที่มีต่อต่อซึ่งกันและกันมาก ๆ เลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเอาคอมเมนต์ เอา feedback หรือเอา sales เอาตัวเลขมาใช้พูดเป็น validation ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ the first example มาต่อกันด้วยตัวอย่างที่ สอง ค่ะ The second example is a graphic designer เนาะ identify ก่อนเลย One of my key strengths is my attention to detail อ่าเลือกมาแล้ว One of my key strengths คือแบบมีหลายอัน <laughs> อันนี้เป็นหนึ่งอันในนั้นนะคะ ซึ่งมันก็น่าจะตรงกับงานคือเลือกมาให้ตรงก็คือเป็นคนเก็บรายละเอียดนะคะ Elaborate explain ไว้ว่ายังไง I love capturing the essence of a message and translating it into visual stories. In a project at my previous agency, we were tasked with rebranding, rebranding a local business that is going through fierce competition. Instead of just giving it a visual makeover, I took the time to understand its history, values, and customer feedback. อันนี้ในรายละเอียดคำศัพท์เนี่ยเราสามารถที่จะไปปรับใช้ได้ไม่ต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆก็ได้นะคะอ่ะอย่างอันเนี้ย I love capturing the essence of a message and translating it into visual stories คือฉันชอบที่จะแบบโอ้โหเก็บหัวเขาเรียกอะไรนะ หลักสำคัญ เออนะคะ ใจความสำคัญของ message เนี้ยเนาะว่าแบบหลักสำคัญมันคืออะไรใจความสำคัญของสิ่งนี้มันคืออะไร แล้วค่อยปรับเปลี่ยนรูปแบบมันให้ออกมาเป็นเรื่องราวผ่านภาพนี่นะคะ In a project มีอยู่โปรเจกต์หนึ่งยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด specific เนาะมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งในเอเจนซี่ที่เราเคยทำงานเนี่ย เราถูกได้รับงานให้เอ่อ rebranding นะคะธุรกิจหนึ่งที่กำลังผ่านกับอยู่อยู่ท่ามกลางแบบการแข่งขันที่แบบโหดุเดือดมากนะคะ fierce competition นะคะโอ้โห คือแบบ ดุเดือดมากๆ เขาต้องแข่งขันสูงมากๆนะคะแทนที่จะให้แบบเปลี่ยนมันทุกอย่างหมดเลย ตามใจฉัน visual makeover เปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย I took the time โอ้ยฉันใช้เวลา ฉันใช้เวลาของฉันในการทำอะไรบางอย่างนี้เอาไปใช้ได้เลยเนาะ ฉันใช้เวลาในการเข้าใจเนาะ history ที่มาที่ไปของเขาเนาะ values คุณค่าหลักๆของเขาเนาะสิ่งมีค่าของเขา แล้วก็ customer feedback มากที่สุดคือแบบ feedback จากลูกค้าอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้น validate มันเกิดผลอะไรยังไงขึ้น The rebranding did not only improve the company's image but also led to a twenty-five percent increase in customer engagement อ่านะคะ the rebranding เนี่ย rebranding ครั้งเนี้ยไม่ได้แค่ทำให้ภาพลักษณ์ของ company เนี้ยนะคะดียิ่งขึ้นนะ แต่ว่าทำให้เพิ่ม customer engagement เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ quantify ให้เลยค่ะ ว่าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่านะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าทุกคนอยากปรับให้มันง่ายขึ้นก็ได้นะ The rebranding improve ตึ๊ดตึ๊ด and led to ตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ได้เลยนะคะ led to a twenty-five percent increase in customer engagement แบบนี้ก็ได้นะเผื่อว่ามันจะง่ายขึ้นก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ